ขอบคุณไบน็อกนะครับสำหรับข่าวกีฬานะครับในช่วงของ Sport Tonight วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันฟุตบอล 18 ปีกรมพละศึกษานะครับซึ่งเป็นการแข่งขัน ที่ต้องบอกว่า หลายทีม นะครับก็เฝ้าจับตามองบรรดาพวกสเกลต่างๆก็จับตามองครับเนื่องจากว่าบอล 18 ปีกรมพละศึกษาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการแข่งขันที่หาช้างเผือกนะครับเพื่อดันขึ้นไปสู่ทีมชาติรวมไปถึงเป็นนักกีฬาอาชีพซึ่งในปีนี้ครับฟุตบอล 18 ปีกรมพละศึกษาเนี่ยได้ทาง อิเดมิตสึนะครับได้ทางไอมาเน่นะครับได้สปอนเซอร์หลายๆเจ้านะครับเข้ามา ให้การสนับสนุนแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการแถลงข่าวนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะ ทางท่านดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ท่านอธิบดีกรมรักษาท่านนี้นะครับก็กำลังพูดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทางคุณเจตกมล
ใช่ครับ
พงษ์พัชระผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดคุณ ทักษิณจิติวานิชประธานกรรมการบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดคุณจุฬาดินศรีกิจ การครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทสยามบอลสปอร์ตจำกัดนะครับแล้วก็คุณภาคภูมิแทนคุณนะครับผู้อำนวยการฝ่าย พัฒนาธุรกิจ บริษัทบางกอกนะครับบางประกอบนะครับคอมพิวเตอร์กรุ๊ปนะครับก็คือ คนที่จะส่งรถ ambulance นะครับมาช่วยดูแลนะครับร่วมกันแถลงข่าวครับการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนกรมรักษารุ่น
ใช่
18 ปีกประจำปี 2567 ในรายการ อิเดมิตสึนะครับ Cup Presented by ไอมาเน่ การแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ครับเริ่มวันที่ 16 กรกฎาคมไปจบวันที่ 6 กันยายนชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีผู้แทนครับจาก 16 สถาบันเข้าร่วมทำการแข่งขันร่วมเป็นสักขีพยานในการจับฉลากนี่ครับนี่คือบรรยากาศในห้องนี่ก็คือน้องๆจากตัวแทน 16 โรงเรียนนะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างพี่ดำ 16 โรงเรียนในปีนี้น่าสนใจสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอล
เอาทีมเก่าๆก่อนทีม 12 ทีมที่อยู่เดิมๆก็มีทั้งโรงเรียนพิชยบัณฑิตนี่คือแชมป์เก่าเทพศิรินทร์รองแชมป์ปีที่แล้วอัสสัมชัญธนบุรีวิชูทิศหรือว่าโรงเรียนกีฬากทมราชวินิตบางแก้วปทุมคงคานี่สิงห์เอกมัยโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์อบจ.ชัยนาทแล้วก็ท่าข้ามพิทยาคมจากจังหวัดจันทร์นู่นนะแล้วก็อัสสัมชัญกรุงเทพอัสสัมชัญศรีราชา
ครับ
วัดสุทธิวราราม ส่วนทีมน้องใหม่4ทีม เป็นทีมมัธยมตากสินระยอง ทีมอันดับ1ของประเภทขอสุรศักดิ์มนตรีอันดับ2กรุงเทพคริสเตียนอันดับ3แล้วก็โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาอันดับ4ของประเภทขอแล้วก็ขึ้นมาอยู่ประเภทกในปีนี้
นะครับก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็นี่ทาง
นี่คือการจับฉลากนะ
ท่านอธิบดีนะครับให้เกียรตินะครับเป็นประธานในการจับฉลากนะครับแบ่งสายซึ่งเกมการแข่งขันของฟุตบอล 18 ปีกรมพละนะครับก็จะบอกว่า 16 ทีมเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ขา
ใช่ครับ
ฝั่งละ
ใช่
8 ทีมด้วยกันนะครับ
ใช่
กรุ๊ป A และกรุ๊ป B ซึ่งจะไม่จัดเหมือนเมื่อครั้งก่อนๆที่ผ่านมาซึ่งเป็นการจัดของฝ่ายทาง บริษัทที่ได้รับลิขสิทธิ์
อ่า
นะครับก็คือทาง South Star ก็เลยคิดริเริ่มด้วยวิธีการจับนะครับเล่นเพียงแค่2ขา
ใช่ครับ
ขาละ 8 ทีมเพื่อที่จะให้มีการแก้ตัวได้
ใช่ ใช่จบพกกันหมดทุกทีม
ทุกทีมนะ
อ่า
ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกบรรยากาศนะครับก็คือให้ทางบรรดาสปอนเซอร์จับชื่อโรงเรียนอยู่ในกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B ในขณะที่จับชื่อใครมาปุ๊บผู้แทนของโรงเรียนนั้นจะขึ้นมาจับว่า
อ่า ก็ขึ้นไปจับใน
คุณจะอยู่ในกลุ่ม
อยู่กลุ่มไหนใช่
A หรืออันดับที่เท่าไหร่
ใช่
นะครับ
ทุกคน happy หน้าตาสดใส
ใช่
ยอมรับในกฎกติกาเพราะว่าทุกอย่างแฟร์
ครับ
ทำกันอย่างโปร่งใสไม่มีการหมกเม็ด
ใช่ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะครับให้ชมกันไปทั้งเพจของ
ใช่
18 ปีกรมรักษาทั้งเพจของกรมรักษาทั้งเพจของโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งในการจับฉลากไปดูที่สาย
ครับ
A กัน 8 ทีม มีใครบ้างพี่ดัง
สายเอมีรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วอย่างเทพศิรินทร์ปทุมคงคา
นี่ขึ้นมาใหม่ ครับ
วิชูทิศพันธนรสิงห์นี่น้องใหม่
ครับ
วัดสุทธิวรารามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ มัธยมตากสินระยองทีมน้องใหม่แล้วก็ราชวินิตบางแก้ว
ก็จะสังเกตว่าสาย A เนี่ยมีน้องใหม่นะจากถ้วยขอขึ้นมา3
2 ทีม มี2นะครับ
มีปทุมคงคาไง
ปทุมคงคาของเก่าปีที่แล้วยังอยู่ปีแล้วอยู่
ไม่ ไปปทุมคงคาเนี่ยอยู่ในถ้วยขอขึ้นถ้วยกอไม่ใช่เหรอ
ปีที่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ถ้วยกออยู่แล้ว
ใช่แล้วมีพันธนรสิงห์กับมัธยมตากสินระยอง2ทีม ส่วนสายบีนะครับมีพิทยาบัณฑิตแชมป์เก่า
นี่แชมป์เก่า
อัสสัมชัญธนบุรี อัสสัมชัญกรุงเทพ อัสสัมชัญศรีราชา ท่าข้ามพิทยาคมกรุงเทพคริสเตียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทก็มีกรุงเทพคริสเตียนกับสุรศักดิ์มนตรีที่ตกไปขึ้นมา
คริสเตียน
ขนาด 2ทีม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็น ทีมที่น่ารักน่าลุ้นมากนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยการจับฉลากที่มีการ
ใช่
จับไปนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า มีการประชุม กันต่อในเรื่องของกติกามารยาท
ใช่ ถูกต้องใน
นะครับ ซึ่งทาง อาจารย์รัศมีจินดาใหม่ชุดเขียวข้างหลังนะครับอาจารย์หมีเนี่ยนะครับก็เป็นประธานผู้ตัดสินเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าการจับฉลากหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะทำอย่างโปร่งใสและที่สำคัญไม่อยากให้ เกมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย มีใบแดงเกิดขึ้น
ใช่
เนื่องจากว่าเป็นเกมที่อย่างทางท่านอธิบดีบอกต้องเป็นเรื่องของสปิริต
โอ้โหเน้นย้ำมากเลยให้
นะ
fair play
fair play เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่ง
ใช่
การเข้าไปนะครับในตรงนี้เนี่ยอ้าวอันนี้ก็คือเป็นพิธีมอบนะฮะ
บอลฟุตบอลนะโดยทางด้านของ
มอบฟุตบอลครับ คุณ
คุณจุฬาลิน
อุราลินนะครับศรีกิจการนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ตปีนี้ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ฮะอุลาลิน ใช่ครับ โอ้โหสวยด้วยบอลสวย
นะ ใช่ไอ้มาซ่านะครับก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ที่
ใช่
หลายๆคนก็ได้ไปและที่สำคัญก็คือทางมาซ่าเนี่ยหรือทางโรงงานสปอร์ต บอลเนี่ยนะครับบอลสปอร์ตเนี่ยก็มอบลูกบอลนะให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนด้วย5ลูก
ห้าลูกโรงเรียนละห้าลูก
แต่ได้ข่าวว่าอาจจะมอบเพิ่มอีกนะเพราะว่าทางฝ่ายจัดเนี่ยทาง
โอ้โห
เซาสตาร์เนี่ยเน็ตเวิร์กเนี่ยบอกว่ามันน้อยไปจริงๆอะปกติต้องมอบอย่างน้อย10ลูกเพราะว่าจะได้เอาไปเตะนี่วัดสุทธิป่ะ
อืม ใช่ดู เสื้อสวยใช่วัตถุที่เสื้อสวยเสื้ออิเดมิสุข้างใน
นะอัน เสื้อข้างในนะครับแต่นี่เสื้อโรงเรียนนะฮะเสื้อสูทเสื้อตัววอร์มของโรงเรียนก็เลย
จะ ใช่ครับ ใช่
นั่นมาตอนนี้คืออิเดมิสึนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ในขณะที่ไอมาเน่นะครับทางคุณทักษิณจิติวันนี้บอกว่าเนี่ย
ใช่ ได้เป็น
ก็พยายามที่ทำ เสื้อตามสีที่โรงเรียนต้องการ
ใช่
นะครับแล้วก็ตามสไตล์ซึ่งก็เชื่อว่าถ้ามีการจัดขึ้นไปต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะสามารถนะครับ
โอ้โห ถูกใจ
จัดในรูปแบบของ ดีไซน์เสื้อให้แต่โรงเรียนได้เลย
ใช่ โอ้โหสวยเลย
ขอให้มีเวลา
มีเดินแบบด้วย
อย่างน้อย3เดือนนะ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าไม่3เดือนเนี่ยมันทำตามเขาจะลำบากนะครับ
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันแน่
ก็ต้องแจ้งทางกรมพละด้วยว่ามันจะต้องมี period นะครับให้ทางบริษัทที่จะได้รับลิขสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ ได้ทำการนะครับผลิตเสื้อตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนทั้ง16โรงเรียน
ครับ
ก็ใส่สวมใส่ก็ดูแล้วมันจะสบายแล้วก็มีความสุขนะครับด้านนี้ครับโฉมหน้าของฟุตบอลนะครับมาซ่าเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับที่จะใช้เตะในบอล18ปีกรมรักษานะครับชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
อ่า โอ้สวยบอลสวย เปิดสนามวันไหนนะ
อิเดมิสึครับ Presented by iMoney มาสนามวันที่
ใช่ เปิด
16 กรกฎาคมนะครับเวลา 11 นาฬิกาที่สนามศุภพัชราไสยสนามกีฬาแห่งชาติส่วน คู่เปิดนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะทราบนะครับว่าจะเอาใครเปิดกับใครบ้าง
อ่า อ่า โอ้ยอ่า
นะครับ ระหว่างนะครับทั้ง 16 ทีมนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเรามีนะครับเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านนะครับก็คือท่านแรกคุณเจตกมล พงษ์พัชรานะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยครับได้พูดถึงกับนโยบายของการให้การสนับสนุนในการแข่งฟุตบอลนะครับไปฟังเสียงแล้วก็ต่อด้วยอธิบดีเลยครับ
นะครับรวมถึงผู้บริหารกรมพละศึกษานะครับพี่น้องสื่อมวลชน ท่านสปอนเซอร์ที่ร่วมกันสนับสนุน แล้วก็ น้องๆนักกีฬานะครับรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ในนามของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยนะครับหรืออิเดมิตสึต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ เรามุ่งมั่นที่อยากจะสนับสนุนเยาวชนไทยนะครับในการฝึกทักษะความสามารถนะฮะ วันนี้เราแข่งกีฬาสนามนักเรียนนะฮะอนาคตเราก็ ก้าวสู่รั้วมหาลัยนะครับรวมไปถึง ในทีมชาติในอนาคตนะฮะ นอกจากการเรียนแล้วเนี่ยทางอิเดมิตสึเองเรา เป็น ปรัชญาองค์กรเหมือนกันนะครับว่าเราอยากสนับสนุนเยาวชนไทยนะฮะโดยเฉพาะกีฬานะฮะ ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทรงดำรัสไว้นะครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะฮะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ เรามีน้ำใจนักกีฬาให้กันนะครับแล้วก็ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะฮะ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ เรา ได้สนับสนุนรายการนี้นะครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หวังเป็นอย่างดีว่า เราก็จะทำรายการดีๆอย่างนี้ในอนาคตต่อๆไปนะครับเพื่อเยาวชนของเราเพื่อประเทศชาติของเรานะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนทุกท่านทุกบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะขอเน้นย้ำกับคณะผู้ฝึกสอนแล้วก็คณะนักกีฬาทั้ง 16 โรงเรียนนะครับว่า ในสิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่จะเราแข่งขันฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง เราได้แสดงถึงทักษะ ศักยภาพและความสามารถในเชิงกีฬาฟุตบอลให้เป็นที่ประจักษ์ ในสายตาของเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันของทั้ง 16 ทีม แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมตามเชียร์เราทั้งประเทศ ซึ่งก็จะมีส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นสตาฟโค้ชของสโมสรสมาชิกของ ลีกต่างๆแล้วก็แม้แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะได้ไปเจรจานะครับทราบว่า หลังจากที่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทราบว่าน่าจะเป็นหม่อมหลวงกิติบดีเข้ามาดูแลในส่วนนี้ซึ่งก็คิดว่าเราน่าจะมีการเชื่อมงานประสานกันเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากศักยภาพความสามารถของเด็กๆทุกคนที่จะแสดงออกนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเน้นย้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันกีฬานักเรียนของกรมพลศึกษาก็คือในเรื่องของ sportsmanship spirit ของนักกีฬาความเป็นนักกีฬาที่ดีต้องมีน้ำใจของนักกีฬาคือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เคารพในคำตัดสินของผู้ตัดสิน นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าพวกเราติดตามชม ปัจจุบันจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ยูโรนะครับซึ่งเข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับได้ทีมหลักๆก็จะเห็นว่านักกีฬาทุกคน เวลาที่ลงทำการแข่งขัน จะแสดงให้เห็นถึงสปิริตแล้วก็ พยายามมุ่งมั่นทุ่มเทในการ แข่งขันอย่างเต็มที่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือทุกคนนั้นแสดงออกให้เห็นถึงในเรื่องของสปิริตน้ำใจของนักกีฬา การกระทบกระทั่งกันในเรื่องของกีฬาของฟุตบอลนั้นเป็นเรื่องของ เรื่องปกติ การกระแทกการชนนะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับถ้าอารมณ์หลุดเมื่อไหร่ นะครับผลงานก็จะด้อยลงไปและที่สำคัญ ผลงานสิ่งที่กระทำออกไปก็จะปรากฏกับสายตาของผู้ชมทุกคนแล้วก็การแข่งขัน 18 ปีกของเราเนี่ยมีการนอกจากว่าผู้ชมในสนามแล้วยังมีการไลฟ์สด แชร์ออกไปในสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เว็บไซต์ของกรมพลศึกษาหรือว่าเว็บไซต์ซึ่งทางสื่อมวลชนต่างๆและแม้แต่เว็บไซต์ช่องออนไลน์ของทางทีมต่างๆที่จะสื่อกันออกไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏกับสายตาของผู้ชมทั่วไปของทั้งประเทศไทย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเน้นย้ำนะครับว่านักกีฬาทุกคน ขอให้ แสดงความสามารถศักยภาพในเชิงกีฬาฟุตบอลให้เต็มที่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสปิริต ขอฝากทั้งผู้ฝึกสอนผู้บริหารของโรงเรียนทั้ง16สถาบันทั้งโรงเรียนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้ นะครับคุณจะเก่งกล้าสามารถอย่างไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าน้ำใจนักกีฬาสปิริตไม่ดีเนี่ยผลงานออกมามันก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปช่วยกันผลักดันว่าเด็กของเราทุกคนนั้น
นะครับท่านอธิบดีก็ยังเน้นย้ำนะครับในเรื่องของสปิริตเป็นหลักครับแล้วก็ยังบอกด้วยครับว่าตอนนี้ มาหลายสปอนเซอร์แล้วนะครับขาดสปอนเซอร์เดียวนะครับที่กรมพละยังต้องการอยู่
โอ้โห มันจำเป็นมากๆน้ำดื่ม
น้ำดื่ม น้ำเพราะว่าเห็นบอกท่านบอกว่าต้องใช้ประมาณถึง1,000 แพ็ค
โอ้โห
ขนาดไซส์ขวด350 นะครับมิลลิกรัมนะครับ
มหาศาล ใช่แล้ว ใช่แล้วนักเตะเยอะแยะมากนะครับนักเตะ
ใช่นะครับแล้วก็
ทั้งหมด 16 โรงเรียน
สามารถที่จะนำไปเผยแพร่แล้วก็โปรโมทนะครับแล้วก็มีป้ายสปอนเซอร์มาให้ได้เห็นท่านบอกอย่างนั้นเพราะว่า
โอ้โห ให้เต็มให้รอบๆสนามเลยสปอนเซอร์
มันมีแข่งขันทั้งหมด60นัดด้วยกัน
โอ้โห60นัดแล้วก็4สนาม
ใช่นะครับยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ใครสนใจนะครับในเรื่องของ
โอ้โห
ให้การสนับสนุนในเรื่องน้ำดื่มครับกับฟุตบอล 18 ปีกรมรักษาก็ติดต่อกันมาได้นะครับสำหรับในช่วงแรกครับในช่วงของ Sport Tonight ครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ